ขอซื้อยาหน่อยครับหมอเป็นอะไรมาครับผมกากครับ เจ็บมากฮะ เอาจริงๆเนี่ยผมเพิ่งพูดเรื่องแมนยูไปกับเฉียบเฉียบเลยนะคือ หนักมากครับแมนยูตอนนี้คือหนักมากแล้ววันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมวันที่ออนแมนยูเจอลิเวอร์พูล ผมขออนุญาตเปลี่ยนรูปปก เฟซบุ๊ก ตัวเองกูใส่ปี๊บรอเลยฮะ รอบนั้นโดนเลยนะเจ็ดศูนย์ รอบนี้ไม่ต่ำสิบมา ตายดีกว่าเด็กผีอย่างเราอะ สงครามเย็นห้าคะแนน สองจุดหนึ่ง สงครามเย็นหมายถึงสงครามในฤดูหนาว สองจุดสอง สาเหตุการเกิดสงครามเย็นแย่งน้ำแข็ง สองจุดสาม ผลกระทบหลังสิ้นสงครามเย็นหนาวจริงๆวิธีแก้ห่มผ้าห่มฮะ คุณครูภูมิใจในตัวเธอแม่ครูอยากจะให้สักนิ้วหนึ่งอะ ช่างเป็นเด็กดีเฉลียวฉลาดมึงเอานมเย็นปั่นไหม ตั้งแต่ต้นปีมีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาค่ะพี่เข้าใจเห็นหนูคิดเครียดถ้าหนูไม่ไหวก็พยายามลบเรื่องแย่ๆออกไปบ้างก็ดีนะค่ะพี่งั้นหนูขอบล็อกพี่ไปก่อนนะพี่อะก็ฮะ บล็อกกูทำอะไรเนี่ย นี่ เรื่องแย่ๆที่ว่าของมึงเนี่ยคือกูเหรอ มึงเอากำลังใจเอาความหวังดีกูคืนมาเลยอีปอบอยู่คนเดียวไปเถอะมึงนะอีเวร ใจร้ายใจร้ายมาก เลี่ยงรถปีใหม่ค่ะว้า ขับอ้อมไปไหนวะนั่นน่ะไปกัมพูชาไปเอ่อเวียดนามไปเวียงจันทร์แล้วค่อยเข้ามาตรงเทศบาลนครขอนแก่นโอ้โห สามพันห้าร้อยกิโลเมตรฮะ รถมันติดไง คนดูไปไหนมาไหนเนี่ยช่วงวันหยุดยาวยิ่งโอ้โหเทศกาลปีใหม่เอ่อสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยหรูรถติดแล้วอุบัติเหตุก็เยอะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงฮะ มันไกลไปไงมันไกลไป เฮ้ยได้ข่าวว่าเมื่อก่อนเมียมึงเนี่ยมัวผู้ชายหนักเลยโอ้ยเรื่องในอดีตกูไม่คิดเล็กคิดน้อยอ๋อ เรื่องหลายปีแล้วสินะเออเรื่องมันตั้งสองสามวันผ่านมาแล้วอ๋อ มึงนี่พ่อพระแท้ๆสาธุฮะ เรื่องมันนมนานมาแล้ว ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันถ้ามาคิดเล็กคิดน้อยเฮ้ยมันจะไปไม่รอดเอานะอะไรที่ปล่อยวางได้ให้อภัยกันได้เฮ้ยคุยกันให้อภัยกันพ่อพระจริงๆเลย ฮะ ห้ามขี่สวีทสวัสดเดี๋ยวนี้เขามีคำนี้บัญญัติแล้วเหรอฮะ มีในพจนานุกรมแล้วใช่ไหมฮะแล้วดูท่าดิท่าอุลตร้าแมนด้วยฮะ ดีดีอันนี้ดีอันนี้ดี เป็นไงบ้างเพื่อนสบายดีไหมไม่เม เค ชัดนะ เฮ้ยมึงชัดนะมึงชัดนะมึงทักมาส่งนี้โอ้ ร้อยวันมันปีไม่เคยคุยไอ้เพื่อนคนนี้ไม่เคยคุยเลยเคยรู้จักกันตอนแบบสี่สิบปีที่แล้วเดินผ่านชนหัวไหล่แอดเฟซบุ๊กกันอยู่ๆทักมาสบายดีไหมไม่มีเค มันต้องอย่างนี้อย่าไปคุยเยอะเสียเวลาคุยเยอะใจอ่อนเราเริ่มรู้ story แล้วอู้อู้ ใจอ่อนกดโอนเงิน จบไม่มีตัดบทมันไปเลยฮะ เมียใหม่หัดขับ มีมีมีสติกเกอร์เหลือสักอันไหมฮะ กูโดนกระทืบเลยฮะ หยอกหยอก หยอก มารยาทนะมีไหมมีมีก็เอามาใช้ไม่กล้าใช้จ้ากลัวจะเสียมารยาท สันดานมารยาทมีก็ใช้บ้างมันไม่เสียหรอกมารยาทอ่ะสันดานนี่ ไอ้เชี่ยนี่เขาให้กันอย่างนี้เลยเนี่ย เออคือ โทษนะถึงสะดือเลยนะนั่นนะ มาถึงสะดือเลยนะ หมายถึงเออหมายถึง ผัดแตงกวา กินข้าวจุกลงท้องถึงสะดือกูไปได้หมดนะน้ำขุ่นๆกูว่าไป